สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูก ขายบ้านสวนนะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา อยู่ที่สกลนครนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ อยู่ตำบลห้วยยาง ที่ดินเป็นโฉนดที่ดินถมแล้วนะคะ อ่า มาทางถนนสองสามสามเก้านะคะ ทางไปวัดถ้ำผาแด่นนะคะ บรรยากาศดีมากเขตชุมชนนะคะ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตนะคะ ด้านหน้า ติดถนน อ่า หมู่บ้านนะคะ ด้านหลังติดถนนสาธารณะนะคะ บรรยากาศในสวนตอนเช้าๆมาให้ชมกัน มาเก็บผักหวาน มาเก็บผักหวาน เก็บผักหวานไปลวกจิ้ม ไม่อยากกินแกง จะตำแจ่วนะ คนสวนเนาะ บรรยากาศในสวน มาเก็บมะระ มาเก็บอะไรในสวน เอาบรรยากาศมาให้ชมด้วย อันนี้หกโมงกว่า หกโมง หกโมงครึ่ง ผักหวานแตกยอด โอ้ย อันนี้ก็แตก นี่เริ่มแตกแล้วนี่ เลาะใบไว้ ต้นใหญ่ต้นนู้น เลาะสวนกัน ดูต้นใหญ่ดิ แตกหรือยัง ยังไม่แตก โอ้ แตกอยู่ยอดเดียว กล้วยหอมทอง ที่ดินแปลงนี้นะ ติ๊กถมแล้ว เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดผึ้งหวานออกแล้วนะคะ ผักหวานเริ่มแตก ติ๊กขายในราคาหกล้านห้าแสนบาทนะคะ หกล้านห้าแสนบาท ป้า เริ่มแตกแล้วค่ะ <laughs> หนูเริ่มแตกสาวแล้วค่ะ โอ้ย คัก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  เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกแล้ว ผักหวานป่าทั้งนั้น มาเก็บผัก <laughs> มาเก็บผักแล้วก็อดไม่ได้ ถ่ายคลิปก่อน เริ่มแตก เราเลาะเลาะเลาะใบมัน ก่อน ก่อนที่จะถึงหน้าแล้งนะ ให้มันแตกก่อน ถ้าปล่อยตามธรรมชาติมันก็รอ รอที่ใบมันร่วงก่อนนะ บรรยากาศดีมากนะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะคะ ทำถนนรอบสวนเลยนะคะ อืม พริกสุกแล้ว พริกก็งามงาม วิวก็ดีดี บรรยากาศดีมาก ข้างหลังเขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ ร่มรื่นมากนะคะ ยางนา เห็ดละโงกนี่ถ้าเอาเชื้อมาลงนี่จะเยอะมากนะคะ เพราะติ๊กไม่ได้เลี้ยงไก่แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยติ๊กเลี้ยงไก่เห็ดละโงกยังออกเลยนะคะ เป็นสวนธรรมชาติที่สวยงามมากนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ศูนย์แปดเจ็ดหกสองหนึ่งเก้าแปดสามเก้า นะคะ พามาเลาะสวน อ๋อ เราปลูกอะไรก็ขึ้น กำลังขึ้น โอ้ย ถั่ว กำลัง <laughs> ทำค้างแบบง่ายๆเลย ง่ายๆง่ายๆ บ้านๆ อันนี้น่าจะถั่ว ถั่วสวน ถั่วพุ่ม ถั่วไอ้นี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะติ๊กไม่ได้เป็นคนปลูก ติ๊กเป็นคนเลาะ อ๋อ นี่ มะแขว้ง มะแขว้ง เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้แล้วนี่ บรรยากาศดีมาก วิวสวยมากนะคะ เห็นวัดถ้ำผาแด่นเลยนะคะ อยู่ตรงสวนนะ อันนี้ต้นเงาะ มีเงาะ มีลิ้นจี่ มีลำไย ลิ้นจี่ มีลำไย มีมะม่วง มีขนุน มีมะยงชิด มีกระท้อนห่อ มีกล้วยหอมทอง มีมะนาว มีผักหวานป่า โอ้ย เยอะแยะ มะละกงมะละกอมีหมดนะคะ ได้ซื้อแค่เนื้อสัตว์ อย่างอื่นนี่แทบจะไม่ได้ซื้อเลย นะคะ สวน ลวกกินกับน้ำพริกวันนี้แหละ ทำน้ำพริก วิวภูเขาสวยมากนะคะ เทือกเขาภูพานนะคะ เทือกเขาภูพานสวยงามมาก อันนี้จะลงพริก จะลงพริก มะระขี้นกนี่ปลูกใหม่นี่กำลังงาม กำลังงามมาก โอ้ บรรยากาศในสวนติ๊กมาให้ชมนะคะ รอเจ้าของใหม่เด้อค่ะเด้อ ไข่มดแดงก็ กำลังมดแดงกำลังสร้างรังนะคะ ผักหวานก็มีมดแดงก็มีเด้อในสวน ฟักทอง หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา มาเด้อพี่น้องเด้อ งามนะ งาม ธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ลวกกินตอนเช้านี่แหละ อืม ออกหลายโพด กระเจี๊ยบแดง กี่ต้นแล้วนี่ โอ้มะระขี้นกใบมันงามแท้ ใบงามงาม อืม พ่อทำค้างแบบ ถั่วตรงนั้นไม่ดีเหรอ ไม่ให้มันไปเลื้อยไปตรงโน้นอ่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสวยงามมากตรงนี้โอ้โหวิว โอ้ยวิวภูเขาพี่น้องเอ๋ย งามมาก บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่สกลนครนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา หกล้านห้าแสนบาทค่ะ ในเขตอำเภอเมืองนะคะ ป้า เรา เริ่มเด็ดยอดเพราะต้องเด็ดยอดให้มันแตกนะนะ นี่แหละอาหารเช้าของเราวันนี้ อยู่กับธรรมชาติ นะคะ ดูเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย นี่ด้านหลังนะคะ ติดถนนสาธารณะหมู่บ้านนะคะ พี่น้องเขาเที่ยวทางนี้ นาเขาเกี่ยวข้าวกันดูเขาเกี่ยวข้าว ข้าวเขาเกี่ยวกันแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ๋ยวิว วิวดีมาก ดู สวยงาม ที่สกลนครนะคะ เมืองสามธรรม สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า นะคะ เอาวิวสวยๆมาให้ชมกัน เผื่อสนใจ <laughs> โทรหาติ๊กได้นะคะ นี่ยางนา ถ้าลงเชื้อเห็ดนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก ระดับสูงถมนะสูงกว่าที่เขามากดูได้เลยค่ะดูระดับได้เลย ขอบคุณ สำหรับการรับชมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแหงเด้อค่ะเด้อ ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วแข็งแรงแล้วก็เลย หาเลาะละ <laughs> หาเลาะหาเลาะบรรยากาศมาให้ชมเด้อ ค่ะติ๊กค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>